ต่อไปเชิญครับถ้า Google เป็นแค่ชายคนนึงล่ะสวัสดีครับพี่ชายครับผมมีอะไรให้ช่วยทำไมกลางวันต้องมีแสงด้วยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะั้นนี่คือคําถามใช่ไหมแล้วทําไมตอนกลางคืนถึงไม่มีแสงล่ะผมว่าคุณถามคําถามที่มันค่อนข้างจะตลกวิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้องอะ่ะโอ้ตอบอยากนะเนี่ยวิธีการบอกพ่อท้องใช่ไหม เจนนิเฟอร์อ้าวๆผมว่าคีย์บอร์ดคุณเสียนะทำไมคนเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกอะอยากบิน่ะแกมันโง่ชัดๆเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่กันแน่คำว่าเกมเวลาเขียนภาษาไทยมีสอเสือการันหรือไม่มีไม่มีสอเสือการันเย้ฉันตอบถูกนี่ทรงผมตลกๆลงายพอนุ่มจะค้นหาคำว่าอะไรแอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาครับ ทำไมต้องจ่ายภาษีรูปภาพอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้เลยค่ะกําลังค้นหารูปภาพสปาเกตตี้ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลยดูเหมือนว่าเราจะหาคําว่าชิกตุดเฟรดุตชิกตุดตุ๊ดตุ๊ดไม่เจอน่ะข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกมข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีอยู่นิดหน่อยนะฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆมึงเอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอ แอบถ่ยนักศึกษาตอนเข้าห้องน้ําครับค้นหาตะขบหมายถึงเล็บขบใช่ไหมไม่ใช่ตะขบนะอ๋อผลไม้เงินภาษีรัฐบาลเอาไปทําอะไรวิธีมุดเว็บเอ่อไปดูเว็บโป้นะตามผมมา Google ผมเอง g o o g l e com ก็ผมนี่แหละเว็บไซต์ Google นะทาราเจอสักทีค้นหาเว็บโปเออจะเอาเว็บไหนดีละ่ะเปิดมันทุกเว็บเลย รูปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่ะรูปสปากเกตตี้เพิ่มอีกขอรูปสปากก้าเขาบอก <ใน S 1> อยู่ <ใน S 1> ว่าเอารูปเขาใหญ่ประยุทธ์จันทังคารใช่ไหมไม่ใช่ประยุทธ์จันโอคูไม่เล่นมุกนี้ขอโทษที่เราหาสปากเกตตี้ให้คุณไม่ได้ก็่ถเจอจะเดาเกินกิกตี้กุดไปเด้อเรยรับซื้อกางเกงในที่ผู้หญิงเขาใช้แล้วอะครับเออเสร็จสักทีเล่นสักตัวซีดหมดเลยลบประวัติการค้นหา